สบายดีพี่น้องสบายดียามแลงเบิดสุผู้สุคน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่ว่าสิภายในประเทศและต่างประเทศทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในประเทศลาวที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านมื้อนี้ก็กินข้าวแลงพี่น้องหลังจากที่เลิกเวียกเลิกงานมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้พี่น้องมากินอันนี้เป็น
มาเลยบอย
เป็นดาดเนื้อน้อยงัวงัวน้อยพี่น้องเอ้ยตัวนี้เป็นก้อย
ซีกูน้อยบ่นี่
แม่นตัวนี้เป็นก้อยหนังไก่พี่น้องอืมก้อยหนังไก่ใส่หมูแดงอืมมาเด้อพี่น้องมาเด้อสุขุทุกคนมาแม่น้องมา
มามามา
จวดจวดเลย
เจ้าสิถือไปนะบ่
อืม
สบายดี
มามากินข้าว
เดี๋ยวกินเด้อข้าวแรงเด้อ
แรงอหย่างนะ
เก่งไหม
โอ้ย
ยังไม่เอาคือถึง
สบายดี
ข้าวแลง
มามาทั้งทีเออ
ยังจะสุภาพ
ยังต้นแกงหน่อไม้มาต้น
ครับ
เอาทำไม
แกงหน่อไม้ยำแรงพี่น้องเอ้ยดาดซีนแจ่วเพียอืม
มีผักกะหล่ำนะ
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะบ่จะเป็นทางอุบลทางนนท์ขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามกรุงเทพมหานคร เอฟ ซี ทางเมืองเลยโคราช
ก้อยบ่นี่
ทุกๆจังหวัดในประเทศไทยเนาะทุกแขกแห่งในลาวเบิดสุขุสุคนที่เขามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบนมาพี่น้องมา
เออบ่เคยก่อนก็
อืม
สบายดีพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อขัวซีนไปดิ
เป็นไงจับจะพอแต่ปวดแท้
ขัวซีนขัวซีนห่อพักค่ะ
อืม
อืมกินรส
บ่ทันรับ บ่ทันรับมันจกนะ
มันตกแดง
บรรยากาศยามแลง อากาศเย็นเย็นๆเนาะอยู่เถียงไร่เถียงนาอืมบรรยากาศสุดยอดเลยขับมาตื่นมา
โอ้แต่เขามันเดือดฟังยัง
อุ้ยเจ็บเพี้ย
ก้อยไก่ผู้ใหญ่หนังมันพี่น้องแซ่บ
อืม
เราก็เคยเป็นก่อน
มีแต่ก้อยหนังเวลาเขา
เคยก็หนังไป
เวลาเขาฆ่างัวนะ
อืม
เวลากินกับก้อยหนังเบ้นเห็น เคยหนังไก่
เขาหนังแบหนังหนังเขาเขา
อืม มามือนี้บัดหนังไก่
นาแบกเลยค่ะ
อะไรอะไรกินอิ่มแล้วลูก อ่ะอิ่มเลยลูก
อิ่มนะบ่มาสบายดีปะลูกมาดูไว้
ไปนอนนอนอยู่เปรย์เนาะ เบิ่งโทรศัพท์อยู่เปรย์เพิ่นกินข้าวแล้วเบ้ากันพ่อเพิ่นนั่นป้อนแหละ เบ้าเบ่นป้อนล่ะ เห็นมาเลยมา อยู่เถียงนามึนมืดอย่าไปต้องค่ำเลย บ่มีไฟฟ้า บ่มีไฟฟ้าใช้
เอ้ย
พักอากาศค่ะพักค่ะ
ลอยน้ำผีวะ
มีพักข้าวทอง
ประมาณจ้า
ข้าวหอมรวมไหมเนาะ
อืม
แต่ละแน่
ว่ากินข้าวก็สินอนมาเลยเนี่ย
ก้อยไก่แล้วแซ่บ ก้อยหนัง โอ้ยเนาะ
โอ้ยชิ้นก็แซ่บกันเลย เอาคักที่เอา
เผามันมัน เผาหรือซอยหรือไปคั่นหมูแดงเลยก็ได้ ชิ้นเอิกมัน เจียวพี่ไอ้นะนี่คุณคักนะ
เพราะมันจะไปก็ไป
เพลงกับนี่เขาเนาะ เพลง
ผมบ่
เพลงธรรมดา
บ่เว้ย
สบายดี เอฟ ซี บทุกท่านกินข้าวแรงน้ำเด้อบัตุผู้ผู้คน เอาอีแม่ขั้วลูก
ไปไปเอามาขามไปลูก น้อง
อืม เมาแต่หนังไก่แล้วก็แซ่บบ่
เอ๊ะ
เหมือนกัน
เกลือพวง พุ่มพวง
แซ่บเนอะ ก้อยหนังไก่ก็แซ่บนะ
อืม
ตักไปก็แค่นี้ละ
ขันหมูแดงพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ละ
หนังไก่ขันหมูแดงสุดยอด
เอาใส่ในถ้วยได้ไหม
มันแซ่บ
ใส่ถ้วย
ใส่ตัน
จักว่าหาสิเคยกินบ่จักก้อยหนังไก่
เดี๋ยวพี่
แพง
แล้วอร่อย
ชอบเหมือนกัน
ตาไปเท่าตาลเขาบ้านบ่
เมื่อไอ้พวกคนเมื่อเสียบนะฮะ
มันเป็นโทรทัศน์ ทีวี
จะเป็นกระเพื่อน
อืมแซ่บเลย
เดี๋ยวจะกินไหมนะ กินไหม เออกินไหมถามเนี่ย ทางฝั่งลาวส่วนมากก็กินแต่ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวของแท้เลยพี่น้อง
นักสู้ปันข้าวเหนียวหรือเปล่า
ชาวนากินข้าวเจ้ามัน มันมาอยู่ท้อง เวลาดำนาพี่น้องมันอยากเร็ว อืม บรรยากาศยามแลงพี่น้อง
ซอสมันเนี่ยฉันเรื่องของกินบ่ที แล้วซอสมากินอีกฮะ
เอาบรรยากาศที่ทุกท่าน
แรง
อยู่ที่ร้านอาหาร
อืม
อันนี้
คือ
ทานอาหารแบบนี้
เขาเฮ็ด อืม
มันมีมันยังยังไป
ที่เขามาแล้ว
เห็นเห็นโทรมาวะ ปิ้งมันก็บ่ปิ้งเนาะมัน
อืม
บ่
ก็ใส่บัง
นอนเลยมั้ย
นอนแล้ว
ดีเลย
อืมแบบไปเอาไปลูกไปห่างมันนะ ห่างหัว
เอาจริงเลย
เบิดพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
ก้อยไก่ก็แซ่บแห้งพี่น้อง
แม่เอิญเป็นไหม
แซ่บอีหลี มื้อนี้เอาเมนูไปได้เลยพี่น้องมื้อนี้
ว่าไป
มันต้องกระเปียก
ต้มกระเปียก
อืมต้มกระเปียกเส้นพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้า
เป็นกิน
บ่รู้จะเป็นตอนเช้าหรือตอนเที่ยงล่ะบ่รู้พี่น้องตอนเช้านี่ปั้นไผปั้นมันก็น่าสิแล้วเวียก
เป็นเที่ยง ต้มกระเปียกเลย
อืม อ่าพี่น้องมาก็สมมาพระคุณพี่น้องขอบุญขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ส่งมาแบ่งยืนเป็นสุขร่ำรวยเงินทองบ่สุขุสุคนสมองสุบอนว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ พบพ้อกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ได้เลยพี่น้อง